สวัสดีทุกคน ระหว่างเดินทางก็แวะ ร้านกาแฟประจำเนาะ ที่ถ่ายตรงนี้เพราะว่าจะเห็นว่าเป็นรูปทรงที่ไม่เหมือนที่อื่นนะทุกคนนะ เข้าไป เขางามเลยเชียวละ ดู เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม ข้างในเขาจัดใหม่เลยทุกคน แปลกกว่าทุกที่ แปลกกว่าทุกที่ เราลูกค้าประจำของพันธุ์ไทยเขาเนาะ ทุกคน ลูกค้าประจำเพราะว่าเราใช้บัตร แดงเนาะ ติดๆแล้วติดๆแล้ว <laughs> ได้แล้วใช่ไหมลูก ใช่ไหมใช่ไหม โอเคจ้า ได้แล้วทุกคน หลอดอยู่ตรงไหนนะอ๋อด้านข้างเนาะโอ้คนแก่มองไม่เห็น <laughs> ขอบใจมากขอบใจมาก ได้ละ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 มานั่งกัน เป็นความสุขระหว่างเดินทางนะทุกคนนะ เอาละ เราปิดกล้องตรงนี้ก็แล้วกัน โอกาสหน้าพบกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ